ฮอตจนทะเลเดือด เอมมี่ มรกต อวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่สีอ่อน งานนี้ฟาดสมมงนักแสดงตัวท็อป สวยจนเพื่อนดาราต้องพากันมากดไลค์ให้ ใครที่ติดตามไอจีของนักแสดงสาวเอมมี่ มรกตแสงทวีปคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ช่วงนี้เจ้าตัวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศเวียดนาม แต่สวยแซ่บระดับเอมมี่จะให้ใส่ชุดธรรมดาก็ดูจะไม่ใช่ทางงานนี้เอมมี่เลยจัดเต็มด้วยชุดบิกินี่ อวดหุ่นเฟิร์มที่มาพร้อมความอึ๋งกระแทกใจ บอกเลยว่าเต็ม10ให้ร้อย เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2566 เอมมี่ มรกตได้ออกมาเคลื่อนไหวในไอจีด้วยการโพสต์ภาพถ่ายพร้อมแคปชั่นว่า ถึงจะไม่ผอม แต่หนูหอมนะคะแคปชั่น by คุณสามี @เจมจิรายุทธสำหรับภาพชุดดังกล่าวเราจะมีโอกาสได้เห็นเอมมี่ในชุดบิกินี่ทูพีซในสระว่ายน้ำไร้ขอบ โดยบิกินี่ที่เอมมี่สวมใส่เป็นสีเหลืองอ่อน โชว์ให้เห็นสัดส่วนสุดขยี้ใจ นอกจากนี้ที่ชุดยังมีกิมมิคเล็กๆ เป็นดอกไม้สีดำที่หน้าอกข้างซ้ายและเอวด้านขวาอีกด้วย ด้านเพื่อนๆและแฟนคลับที่เห็นภาพดังกล่าวต่างก็ไม่รอช้า รีบแห่กันมากดไลค์และคอมเมนต์ชมความแซ่บของเอมมี่ มรกตกันอย่างออกรสอาทิหุ่นดีมากกกอ แม่สวยมาก ฉันเป็นคนเวียดนามที่ติดตามไอจีคุณมานาน ฉันรักคุณมากยินดีต้อนรับสู่ประเทศที่สวยงามของเรา สวยหุ่นดีมากๆค่ะ